ก็เดี๋ยววันยาก็ไม่ก่อนกิน คุย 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 ไป คุย คุย เอา เออ อะไร เอา เออ คุย เอา เนี่ย คุย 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 เออ อะไร เอา คุย เอา คุย คุย เออ เอา เอา คุยเดียว เอา คุย เฮ้ย คุย คุย เฮ้ย คุย เอา คุยดีนะ คุย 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 ให้มันดีแต่เย็น คุย ไป คุยเยอะ ไป ว่าคุยเยอะ คุย คุย เออ นั่นแหละ เอา ไป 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 มา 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 มา
ฮ่า
มา มา
พอเห็นช้าง พอมาใช้ไม่มีงา เหมือนหมูดุดหัวนา จัดคุยจริง ถ้าปลายๆ เอางายกครับ บำเดียว บำเดียวนี่ปล้ำไต้ยังก็หมูดุดหัวนาอยู่ หนักใจนะ พอขี่พลายถึงมาขี่พัง มาอะไรพังถึง นั่นเนี่ยว่าไรบางแกก็ว่า ขี่ช้างพลายเลย เอาขี่ช้างพังไปลงบ่ได้นะ สามควรเลย ป่าแกข้างบนดู ไม้กันแล้วก็ลุยกันแล้ว ฮะ ยาวลอย อยู่สักปีแบบนี้กันนั้น อยู่จนได้เรียนล้นเนี่ยกินเรียน
โตกินแต่น้อยแล้วแต่เช้า
ฮะ
ไอ้โตกินแต่น้อยแล้ว
จริงอะ
มาเว้ย
พังปามีครับ พังปามี
เอ็มมา เอ็มมา มา มา มา
ออน ออน การละการทำงานครับ ดูครับ โอ้ ละตะ งานสุดเบอร์ครับ พังตัวนี้ของผม
ไป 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 ไป
ทีเดียวถึงเลยเออ อ๋อ ไม่ต้องแรงถึง คน เทียม สุดเบอร์ สุดเบอร์ ไอ้รถจ้าปอ
เอา มา มา มาคุยมา มาเลย โตลงมาเลยมา
ทุกไม้นี่มันไม่ก็เก่งเลย แล้วทุกมาก็ตึงไอ้โตไอ้นี่ทุกมา
เออ
เอ็มมา เอ็ม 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 ถอยไป ถอย มาเร็วมา เร็วมา มา มาหลังก่อนมา เดี๋ยวให้โม่หน่อย เดี๋ยวมา มาเร็วมา
หืม ไปหาหมอเลยเหรอ
มา
<laughs> ทีเด็ดกันเลย ลูกสาวเราตัวนี้ ไม่ค่อยได้ออกสื่อวังนี้ อยู่แต่ในป่า นั่นตาลสีน้ำข้าวอัน
ข้าว ไป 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 ไปเว้ย ไป คุยไป
เล็กพริกขี้หนูยิงไงมันนั่น แต่พิษตาควันคนนี้นี่หลักกฎชายโครงกันเนี่ย
ไม่ยอมกันนะ
มามั่วไม่ได้มันนั่นหลักกฎชายโครงคนนี้
ขวา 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 ไป ขวา ไป ขวา ไปดิ
ก็อาจารย์ก็มันโก
เออ ต้องเอาลงไหนรู้ปะ
คุย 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 คุย
โอ้ย
นั่นแหละบอกแล้ว หมูด้วยว่าหน้าเลย พอละจากพลายถึงมาแล้วนี่ กัดใจวัยรุ่น
คุย เอาคุย
เฮ้ย เออ
คุย เอาคุย
เออ เออ หน่วยโต้ลงมาแล้ว โต้ลงมาแล้ว ต้นไม้กันให้ครับ ทำกันสองตัว นั่น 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 นั่น
ไปคุย คุย
บอกกันนะพี่จ้า อันนี้ก็
เออ เอา เออ ไป ไปคุย ไปคุย
ไม่ได้ ไม่ได้
ว่าคุยนี่มา มา มา มานี่มา มาคุยว่านี่ก่อนนะ เอ็ม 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 เอามา ไปคุย
ดู มาริโอ ลงมาเร็ว
เอ้ย ใช่ ใช่ อุ้ย ใช่ ใช่
พลายมาริโอครับ
คุยไป เร็ว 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 มาเลยมา เอาคุย เอาคุย คุย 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 คุย
ยืนปรับหูบับบับอยู่
คุย เออ ไปคุยไป คุย เอาคุย นั่นแหละ เอาคุย คุย เออ ไปโยกันนี่มึงอันนี้เด้อ ไปได้ ไปได้ ถอย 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 มันไม่ติดกันไหม ดูคนแก่นี่เรา
อยู่มันจอมนู่นนู่นนะ ครับ ลิบลิ้วเลย
ไป เอาคุย คุย คุย
มาโตมา
คุย เอาคุย คุย คุย
น้อยพลายมาริโอเรา ไอ้บ่าว
คุย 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 ทำให้มันได้เดี๋ยว คุย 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 เออ เอา ถอยมาคุย เอา ถอยมาคุย มันก้าวไม่ได้
สัญญาณกันนะตรงนี้นะ
ไม่มี สัญญาณไม่มีเลย ลงมาแล้วครับ มาริโอครับ รวมควาญผีครับ ก่อนจะลงไม้เลย กีดขวาง เอาออกให้ช้างหมดครับ เศษไม้กิ่งไม้ ไม่ให้ขวางช้าง ดูครับ ดูครับ รักไม่รัก ละเอียดไม่ละเอียดครับ ดูเอาครับ พี่บ่าวครับ เราจะไล่ลงมา ไม่ให้ช้างพาไม้วิ่งครับ เพราะอันตราย แล้วก็ฉีกขาดดูครับ ยืนขวางดูพา ออกเคลียร์ให้ กลัวช้างไปเหยียบดีดขาช้าง แข้งช้างครับ ครับ ดูครับ เคลียร์ให้เรียบร้อย หาคนแบบนี้หาไม่มีอีกแล้วครับ ควาญดีๆ ดู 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 บอกให้ไปทางขวาครับ เดี๋ยวไม้พลัดครับ ดูครับ ความสุดยอดครับ ความสุดยอดของควาญกับช้างครับ ความเข้าใจ ความรักครับ ดูครับ ดูครับ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว วิ่งนำหน้ามาก่อนแล้วครับ โอ้ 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 ครับ แวะให้เรียบร้อย สุดเบอร์ครับ มาแล้ว มาแล้ว โอ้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  ลายมาริโอครับ อาราภาคใต้เชือกครับ แข่งอยู่เจ้าข้องทุกวันครับไอ้ลูก ไปลูกไป เรียกต้องยึดเลย ไปนี่ตึงแล้วนี่ไป ตึงแล้วครับ ลงมาตึงกันตึงเลยเดียวลูก ไปไป ไป ไปลูกไปนิดเดียวไปตึงแล้วลูกไป ไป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  ไปไป ไปอุ้ยไปอุ้ยไปไป ไป แกนี่มันนั่นตึงแล้วมันลูกเอ็นมา ไปเนื้อเล่ตา ตึงแล้ว ได้แล้วเอา ทีเด็ดอยู่คนนี้ครับ ทีเด็ดอยู่คนนี้ครับ ห้ากวาดแบบนี้ตั้ง10 คนครับ ซื้อได้จากพี่ต่างชาติจางครับ
มาลัง
ดูเลยเอาใจใส่ แคว เอากิ่งไม้ออกอ่อนอ่อนจางจะเดินครับว่าจางจะดีดก้า แข่งจางแข่งข้าจางเท้าจางครับ
มา
คนอื่นมีแบบนี้ บางไม้สักกี่คนครับ ที่ขยันแล้วก็รักจางถึงขนาดนี้ครับคนอื่นจ่ายจางเป้ครับกระป้องเพลงบางทีป้องก็อย่างขี้จ่ายจางคุ้มเลยครับ
โอ้ย
ดูครับ ล่อไหมครับงามไม่งามงามไม่งามดูเอาเองครับ
เฮ้ย
ไปกินไปลงเล่นน้ำแล้วครับ ตึงน้ำตึงขา
ได้ได้เอ้ยได้เอ้ย
ไปเล่นน้ำแล้วครับ เบ้า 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 เล่นดินเล่นโคลนเล่นน้ำครับ เย็นฉ่ำสบายใจ พลายมาริโอพังปามี่ครับ ทีมงานช้างให้ไทยแลนด์ครับ ไม่งามไม่ใช่ช้างของทีมงานช้างให้ไทยแลนด์ครับ งานต้องเก่งด้วยครับ งามแล้วต้องเก่งด้วย นิสัยก็ต้องดีด้วยครับ